ป้ายสีเหลืองอะเลี้ยวซ้าย ยิงตรงมาเลยกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการหว่านแหลงปลาอยู่บ้านหนองสาด ตำบลหนองครก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ ว่าเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานจังใด เพิ่นสิได้ปลาอีหยังแน่ เดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้องครับ
ซื้อปลามาไว้ลงเบ็ดเนาะ
โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
ต่อมาดิ ไม่ บ่ บดใจอยู่
มันแล้วบ่นั่นก็นั่นก็จะค่อย
เออ บ่ยาก มันเป็นคือป้าน่ะ
จับอยู่หน้าตรงเลย อยู่หม่องนั่น วันความขึ้นมา รวมต่อเลย
ป้ามันเข้าได้
วางไว้หมดเลย
บ่ดูก็ว่าต่อแม่นบ่ได้ตายอยู่
แม่นๆ บ่ มีตัวเดียวอยู่หน้านั่นล่ะ แม่น แม่น นั่นแหละคือต่อใหม่ บ่ได้กวม บ่ได้กวม เอาครึ่งหนึ่ง
พอบ่ พอ เอาบ่กินมัน
อยู่ใกล้เพิ่นสิบ่ได้คือเพิ่นเนี่ยบ่
แหเราออก เรามักไว้ ปลายังแน่พ่อน่ะ ปลาสง่าก็หลายท่านนี่
สง่าหลายครับ
ผู้ใดสิข้างหม้อขายเด้อครับ มดแดงขายเด้อ ขายอย่าถูก
ไอ้คน ฮะ ไอ้คน
ไอ้คนเขานี่ ได้
เลือกดัง
เขานี่ เอ้ เราเจออีก นี่ย่างย่างอยู่นี่แหอยู่นี่ ดึงมันขึ้นเลยเห็นบ่หนาคนต้นเลย
หาเลย
แม่เราได้ของใหญ่
ไอ้เราอยู่กลางคือไปหอดขอบ
มันคือหมุนเอา
บ่มีแห้งเลยข้างล่าง
บรรยากาศครับเริ่มเป็นแล้ว
ใส่นอ
รัวกันแล้วครับ
เอาแหออกจากจ้าตุ้ยความยันจ้าตุ้ยให้
ใช่
อยู่ในฟังนี่มีแหอยู่
ถอยแค่ไปหาไกลๆพุ่นแหล้ว
มันมุดกี่ต้มตัว อันนี้เตะออกจากกี่ต้มไม่แล้วกี่ต้มเบิ่งเดี๋ยวปลาเสียมใหญ่
หายากเดี๋ยวบ่ได้มาไงร้อยตุ้ยเนาะ
ครับเราห่าวแหเนียนแหปะแหอีแหปะหน่อย
อันผู้เพิ่นแก่น้ำอยู่เบิดมือสองมือนี่บ่มาใกล้ฟังเลยเนาะ
ยังไงบิ๊ก
ไปอื้อๆอยู่
เอาบ่ได้หรอกกูหกแข้งกูได้ไข่บาวันหกแข้ง
เจ้าอย่าไปย่านเจ้าอย่าไปย่าน
โอ้ ได้ปลาสลิดบ่ครับนั่น
เอาแล้วเอาแล้วนี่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 ปลาเสียมปลาเสียมนี่เบิ่งนี่
โอ้งามว่ะ
โอ้ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนโลละ200
ปุ้มปุ้มไอ้เหี้ยแมวบ่ดูแห้งอยู่ว่าบ่ถึง
หลังแหเลย
ปวดเรามันอยู่ใส่โอ้น่ะเจ๊
เออ โอ้ ใส่กำลังงามๆเลยพี่น้องปลาเสื่อม
ฟังจะได้ฟังอายะอ่อนอู้ปลาใหญ่ปลาใหญ่นั่น
ปลาดุกปลาสลิดปลาขาวไทย
อืม
โอ้